สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้กี่โมงเนี่ย กี่โมงละ อะไรเนี่ย มันไม่บอกแล้วว่ากี่โมง
บ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งนะคะ ค่ะ ป้านางกำลังเอ่อไปเมืองค่ะ เดินทางไปเมือง ไปเฮ็ดธุระนะคะ ทำธุระให้แม่น้อยนะคะ บ่ได้เอาบักหมูมานำค่ะ ให้บักหมูนอนเล่น ให้ประวันนอนเล่นเป็นหมู่บักหมูค่ะ บ่ได้เอามานำ ช่วงบ่ายๆนะคะ มันมันบ่าย มันยังร้อนอยู่ อีกอย่างหนึ่งเรามาธุระนำค่ะ มื้อนี้อีหล่าเล่นอยู่ธวัชบุรีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจน้องนะคะ ธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มื้ออื่นอาจจะเป็นคอนสวรรค์นะคะ คอนสวรรค์ ชัยภูมิอะค่ะ อำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจาก เอฟ ซี ขอบคุณทุกคอมเมนต์ อ่านอยู่ค่ะ แต่บ่ได้มีเวลาตอบ กำลังใจเราเป็นกำลังใจให้กัน ปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ มื้อนี้ก็มีลมตามที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกป้านางว่างหลายมื้อแล้วว่าวันที่สิบเจ็ดสิมีลม อะไรมันจะตรงขนาดนั้น ตรงเป๊ะเลย มีลมค่ะ พลังของ เอฟ ซี ที่ฮักแพงอิหล่าน้อยเยอะแยะมากมายนะคะ เหนียวแน่นเหลือเกิน ทุกกำลังใจนะคะ แม่น้อยพ่อเอก และทีมหลังบ้านทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน บ่ว่าสิเจอปัญหาอิหยังต่างๆ เราก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ค่ะ มาเฮ็ดธุระก็คือเอาอะไรนะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช่ปะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของน้องอุ๋งอิ๋งอะค่ะ ของอีหลานะคะ ซื้อมาใหม่ๆอันมัน อันน้องขี่ได้เท่าไหร่อะ
สองสามโลได้มั้ง
สองสามโลนึงค่ะ อันชาร์จแบตบ่เข้า
แบต
แบตเป็นไงอะ แบตเป็นไงลุงเดีย
แบตแบตไม่รู้เป็นไงหรือว่าเราไม่เป็น อันนี้ก็ต้องไปเช็คดูครับ
เพราะว่ามันขี่ไม่ได้
อยู่ๆแบตมันชาร์จไม่เข้าแบตมันหมดไง
ชาร์จไม่เข้า นะคะ
อาจจะเป็นที่แบตหรืออาจจะเป็นที่ชาร์จหรือยังไงเดี๋ยวต้องให้เขาเช็คทางร้าน
เอาไปเอาไปให้ทางร้านเขาเช็คนะคะ เอาไปให้เพิ่นเช็คเบิ่งเขามีประกันใช่ไหม
อยู่ในประกันอยู่
อืม เนี่ยค่ะ กำลังเดินทางไปค่ะ เฮ็ดธุระอิหยังต่างๆ เวียกงานอิหยังต่างๆ เราก็เฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ เอฟ ซี บอกว่าให้อยู่เคียงข้างกับแม่น้อยกับอีหลาไปโดนๆกับพ่อเอกไปไปเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อป้านาง บอกทีมหลังบ้านนำจะสิถิ่มไปไส <laughs> บ่บ่ถิ่มค่ะบ่มีถิ่มค่ะได้มาอยู่นำกันขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่เจอเรื่องราวอะไรต่างๆ มันก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดให้เราหวั่นไหวพอที่เราสิต้องถิ่มกันนะคะ นะคะ มีแต่สิต้องคอยแก้ไขปัญหาช่วยกันนะคะ คอยปกป้อง เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจตามนี้นำเด้อค่ะ บางทีอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย แต่ทุกคนมีพลังมีอะไรอยู่ในตัวอยู่แล้ว คือถ้าถึงเวลามันก็นะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ กำลังเข้าเมืองค่ะ มาแล้วค่ะ อยู่เทิร์นไกลเลย หน้าแมคโคร ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี หลาน้อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกกำลังใจ ให้กำลังใจกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ดุกดิก เอฟ ซี ป้านางค่ะ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวป้านางจะตอบคอมเมนต์นะคะ อ่านคอมเมนต์ก็จะตอบนะคะ มีความคืบหน้า มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ของทีมหลังบ้านนะคะ ของทางหลังบ้านน้องอุ๋งอิง เดี๋ยวก็ลงคลิปให้ดู แต่ตอนนี้มาเมืองค่ะ เอารถน้องมาให้เขาตรวจเช็คให้นะคะ ฝากช่องลุงเดียด้วยค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ อ่า ช่องประวัน <laughs> ซื้อซื้อช่องนะ <laughs> ช่องประวันเนี่ยช่องใหม่ชื่อช่องอะไร
ป้าวันทีม
โอ้
หลังบ้านน้องอุ๋งอิง
ย ข่อยปวดข่อยปวดหัวกับเล่าแล้วเปลี่ยนซื้อช่องปีหนึ่งแล้วเปลี่ยนแปดเทื่อเหรอ ฝากช่องประวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ
เน็ตไอดอล เปลี่ยนชื่อบ่อย
<laughs> ข่อยละปวดหัวจะจำซื้อช่องเอื่อยบ่ได้ค่ะ นะคะนี่หอดแล้วค่ะ ร้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ร้านรถไฟฟ้า อ๋อ ร้านรถไฟฟ้า นะคะ โอ้ย กระจกรถ โอเค นี่ค่ะ ร้านเนี่ยค่ะ รถไฟฟ้าอีหลาหน่อยเนาะ เดี๋ยวพนักงานเป็นขนลงค่ะ ลุงเดีย
สว่าง รถรถกันน้ำอ่ะรถของจริงๆอ่ะ ชาร์จแบตบ่เข้า ข่อยลองเปลี่ยนหัวชาร์จแล้วลองลองเปลี่ยนสายไอ้สายเต้ามันน่ะ มันบ่เข้าแหมแต่ว่าตัวนี้น่ะมันมันมีฟิวส์เด้
ชาร์จแบตไม่เข้า
มันต้องเสียบฟิวส์บ่มันบ่มีฟิวส์ยังว่าแต่มันมีมันมี มันมีกล่องฟิวส์มันมีกล่องฟิวส์มันบ่มีฟิวส์แสดงว่าต้องเอาฟิวส์เสียบ เออก็คือข่อยเข้าใจอยู่ข่อยเข้าใจอยู่มันมีกล่องฟิวส์แต่มันบ่มีโตฟิวส์ ไม่ค่ะไม่ค่ะได้แล้วพี่ เออ พี่ได้ถอดอันเนี้ย ถอดแล้วใส่แบตแบต อ่ะแล้วก่อนใส่ฟิวส์ละ เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ใส่บ่ใส่ฟิวส์มาให้น่ะ
อ๋อ มันบ่มีบ่
ตอนแรกมันบ่มีฟิวส์แม่มันต้องมีฟิวส์ค่ะ
ครับ
<laughs> สมพอมันบ่ติด
เกียวบอกว่าอย่าเสียบสับสายนะ กูหูอยู่กูจับไว้อยู่ดอกอ้อ
รู้อยู่มันไม่ได้ถอดสายอะไรใส่ฟิวเฉย
สั้นดอกเฮ็ดเป็นอยู่
<laughs> นายช่างใหญ่
บ่ต้องมีแล้วสร้างนั่น
นายช่างใหญ่ นายช่างใหญ่บอกว่าอย่าสั่น
ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ ใส่ไปเห็นเขาแล้ว
ค่ะ
อ่าไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็แค่ประกอบเสร็จแล้วก็ลืมใส่ตัวฟิวส์เข้าไป
นึกว่าเขาไม่ได้ใส่ฟิว
<laughs> แค่นั้นเองครับผม
อะไร ว่าว่าไหม มีหาฟิวของนั่น มีฟิว อ้อนไปเอาไอ้นั่นมาไป
ลืมฟิว
เทปดำไป
โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทราบสาเหตุแล้ว
คือถ้าไม่ต่อฟิวส์ก็ได้จะไม่เราต่อสายตรงแต่มันอันตราย
มันอันตรายค่ะพี่เผื่อเผื่อมันช็อตอย่างเงี้ย
ใช่ ระบบมันก็เหมือนกับอ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ เราก็เลยต้องเอาฟิว
อ้าวแต่วันนั้น ลองขี่ทำไมขี่ได้อะ
ลองขี่มันขี่ได้
มันแบตนะเขาชาร์จไว้เต็มเข้าใจไหมอ่ะ
คือพี่ ไอ้ตัวเนี้ยคือคือฟิวฟิวตัดแบต
จ้ะ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยคือฟิวเวลาเรารับรับรับ
ฟิวชาร์จ
ชาร์จ
ไฟบ้านเข้า
คือมันโหลดเข้าไงมันจะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แปลงไงตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวแปลง
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยก็คือถ้าเราไม่ใส่ฟิวส์มันจะไม่เชื่อมต่อกันสาย
ใช่
อืม โอเค โอเค
มันเหมือนกับว่าแปลงหนักไง
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราเชื่อมต่อตรงอะมันได้พี่แต่เวลา
ต่อตรงกันได้ทุกอย่างมันใช้ไฟฟ้า
เวลาเราเนี่ยเผื่อเผื่อไฟบ้านเราช็อตอย่างเงี้ย
ใช่เข้าใจครับ
อืม
แสดงว่ามันเป็นที่ตรงนี้แหละถ้าพี่กลับไปก็ลองชาร์จดู
ฟิล
โอเคครับผมเป็นตัวนี้แหละ
เพราะว่าหนูลองชาร์จให้แล้วพี่
ชาร์จแล้วก็ขี่ ขี่ดูด้วยไม่ใช่จอดทิ้งไว้ คือต้อง ต้องขี่นะคะ ขี่เล่นหน้าบ้านสองสามรอบก็ยังดีนะคะ
อะไร
โอเคค่ะ ทราบสาเหตุแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ